มันแน่นไปหมดครับตอนนี้ ต้องหาเหลี่ยมยิงที่จะแจ้งครับนาดิฟให้พาสันป้ายต่อเจษรินตวัดเข้าในแล้วก็สำเร็จครับ2-1ครับโอ้โห9 วินาทีครับ เป็นรัชชานนท์พระมรทัศน์ครับ ดูป้ายนี่ครับให้กับเจษรินบินอาสัน แล้วเหลือบเห็นตรงกลางครับ ตวัดเข้าไป รัชชานนท์ก็จมูกเร็วครับลูกนี้ ตวัดขวาก็เรียบร้อยครับ โอ้แล้วเป็น3คะแนนแรกของพวกเขาครับ จะชิงเล่นลูกนี้เอาไปได้เฉยแล้วก็ป้ายต่อยังไงครับเรียบร้อยครับ1-0ครับ34 วินาทีครับโอ้โหวินาทีบาปครับให้วิ่งเข้ามาขอบอลเองแล้วก็ป้ายต่อด้านข้างครับ อลิสสดพงอยู่ตรงนั้นครับ จิ้มลูกนี้ไม่พลาดครับ โอ้พี่เสกโลโซครับดีใจเลยครับ ครับวิ่งร้องตะโกนโวกเวกโวยวายออกมาลั่นสนามครับ ยังไม่ออกครับ ที่เข้ามาภัคพันธ์ปล่อยผ่านแล้วขวาเน้นๆเรียบร้อยครับ2-0ครับ โอ้ลูกสูตรนี้สุดยอดจริงๆครับ จบที่เมธานีเจริญสง่าครับ วิ่งข้ามหลอกให้เนี่ยครับรู้ใจกันดีเลยครับ เมธานีครับ วิ่งควบขึ้นมาถึงบอลก่อนครับแปรขวาลูกนี้ 2-0เลยครับ มุมให้มาปุญญเชษฐ์ครับโยกเข้าขวาไหลคืนหลังมากดซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับ โอ้จีรศักดิ์ทุนธรรมครับ โอ้ดูเท้าซ้ายของแกครับซัดเต็มข้อเลยครับ ล้มตัวไม่ทันครับ ทางด้าน ปณิธานครับ พยายามจะ 7 6 5 4 3 2แล้วก็ 1-1ครับโอ้โหธนบุรีทำได้ครับไล่ตีเสมอได้สำเร็จครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ คุณโรจน์รัตนชัยเจริญยิ่งครับเดี๋ยวครับดูครับคุณโรจน์ครับ power play เป็นผลครับม.ธนบุรี โอ้แล้ววิ่งไปดีใจกับกองเชียร์อยู่ตรงนั้นครับ